เครือเจริญโภคภัณฑ์มีความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะได้ร่วมกับกรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดกิจกรรมครัวปันอิ่ม แจกข้าวกล่องให้กับเด็กๆ สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี ได้อิ่มท้องเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เครือและบริษัทในเครือนะครับยึดมั่นในหลักปรัชญา3ประโยชน์ในการดำเนินธุรกิจมากว่า1ทศวรรษ และในปีมหามงคลนี้ เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือพร้อมใจร่วมแสดงความจงรักภักดี สนองพระราชปณิธานนะครับ สืบสานรักษาต่อยอด เพราะการตอบแทนคุณแผ่นดิน และความกตัญญูเป็นเสมือน หรือเราเรียกว่า Love and Compassion นะครับ ที่นำทางให้เราก้าวไปสู่การดำเนินชีวิตที่ถูกที่ควร ดังนั้นเด็กๆทุกคนนะครับ ควรได้รับการปลูกฝังเรื่องความกตัญญูและการตอบแทนคุณแผ่นดิน เพื่อสร้างประโยชน์ต่อประเทศชาติและสังคม ตลอดจนครอบครัวและประโยชน์ของตัวเอง ในวันนี้ผมขอขอบคุณกรมกิจการเด็กและเยาวชนที่ได้ร่วมกันนะครับ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งมอบความสุขและคุณค่าทางโภชนาการที่ดีให้กับน้องๆบ้านราชวิถี เพราะเด็กทุกคนคืออนาคตของชาติ เราต้องสร้างคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาร่วมงานนะคะที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงนะคะบ้านราชวิถีในวันนี้นะคะก็จะได้เห็นนะคะว่าเด็กๆที่นี่นะคะมีความเป็นอยู่ยังไงแล้วก็ทางเครือมีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมนะคะกิจกรรมของทางสถานสงเคราะห์แห่งนี้นะคะเพื่อที่ให้เด็กๆเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
วันนี้ CP ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ในโครงการครัวปันอิ่มแจกข้าวกล่องเพื่อน้องๆบ้านราชวิถีครับมีความสุขมากครับแล้วก็เต็มอิ่มอิ่มใจที่ได้ส่งมอบอาหารที่ปลอดภัยนะครับได้คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนให้กับน้องๆได้อิ่มท้องในวันนี้ครับ
วันนี้เราก็มีความสุขนะคะสำหรับที่เราได้มาร่วมกิจกรรมทำอาหารให้น้องๆที่บ้านเด็กราชวิถีนะคะ ก็อยากมีโอกาสได้มาทำอาหารให้น้องๆได้ทานแบบนี้อีก เห็นน้องทานแล้วเรารู้สึกอิ่มใจที่น้องๆได้ทานทั้งข้าวที่เราทำมาให้น้องได้ทั้งนมได้ทั้งไข่แล้วก็ข้าวสาร ที่เรามามอบให้น้องๆในวันนี้ค่ะ เรารู้สึก ตื้นตันแล้วก็อิ่มใจมีความสุขมากค่ะ
ก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มาร่วมงานวันนี้ได้มอบความสุขกับน้องๆนะคะ ก็ดีใจมากเลยที่เราได้มาร่วมงานค่ะ
ครับผมส่วนผมก็มีความ รู้สึกอบอุ่นใจครับแทนน้องๆทุกคนที่นี่นะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีมาให้ความสุขทั้งอิ่มท้องอิ่มใจนะครับพวกเราก็มีส่วนหนึ่งในการมอบความสุขด้วยเสียงเพลงเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเราแล้วก็ทีมผู้บริหารทุกคนนะครับก็ขอบคุณที่ให้พวกเรามาร่วมเป็นกิจกรรมส่วนเล็กๆแบบนี้ด้วยนะครับ
พวกเรา ชมรมดนตรี CPF นะครับก็วันนี้มีความรู้สึกอิ่มเอมใจนะครับที่ได้มาเล่นให้น้องๆ และน้องๆ ก็มีความสนุกสนานนะครับ
ก็ดีใจนะครับได้มาทำบุญวันนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับที่น้องๆเขา happy มีความสุขกันนะครับ
ก็วันนี้นะครับได้มารวมกันทำความดีนะครับ ถวายแก่ในหลวงของเรานะครับ ในการที่ให้น้องๆได้อิ่มท้องนะครับ แล้วก็อิ่มใจกับดนตรีที่พวกเรานำเสนอในวันนี้ครับยังไงก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารนะครับ คณะการจัดการงานทุกท่านนะครับ ที่ให้งานนี้เกิดขึ้นได้ด้วยดี และก็ประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าก็ขอขอบคุณที่ให้เราเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วดีใจมากนะคะ ที่ได้มาร่วมแสดงแล้วก็เป็นเหมือนกับความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ
คือจริงๆแล้วเราก็อยากจะมีกิจกรรมนี้เรื่อยๆนะครับ เพราะเรา support อยู่แล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าเราอยากจะช่วยน้องๆนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเล่นช่วยเล่นกันได้ครับ